เมื่อความคิดผิดครอบงำจิตใจ แม้สุขกายเพียงใด ไม่พ้นเศร้า บางฟุ้งซ่าน บางเครียดบางซึมเศร้า กิเลสรุมเร้า รายล้อมเข้าแผดเผาใจ ซ้ายขวาก็ติดคิดหาทางนี้
วันนี้เป็นวันที่สองซึ่ง วันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมานั้นเป็นช่วงชั้นอนุบาลและก็ช่วงชั้นที่หนึ่งก็คือป หนึ่ง ปสอง ปสามครับวันนี้เป็นวันที่เราเปิดอบรมแล้วทีนี้ก็ขอขอบคุณคณะวิทยากรที่ท่านได้ ความอนุเคราะห์เมตตามาให้ความรู้อบรมลูกๆพวกเราซึ่งวิทยากรวันนี้ถือว่าเป็นวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถ เฉพาะด้านเฉพาะทางก็คือทางวัฒนธรรมคุณธรรมการปฏิบัติสมาธิชั้นสูง แต่วันนี้ท่านวิทยากรมาให้ความรู้ขั้นพื้นฐานสำหรับลูกๆพวกเราก็ขอให้ลูกๆนั้น รับความรู้แล้วก็นำไปปฏิบัติต่อไปครับขอขอบคุณครับผม
คำพระท่านที่ ฝากเอาไว้ เพิ่งรู้วันนี้ที่ท่านจำจี้จำชัย ทำสมาธิไว้ ใส่ใจ บริกรรม พุทโธพุทโธ นึกลงที่ตรงฐานจิต แม้มากมายความคิด จิตไม่ ถลำ พุทโธต่อไป ตั้งใจ บริกรรม แล้วถามคำในใจใครคือผู้รู้ ความคิดผิด ไม่ครอบงำจิตต่อไป เพราะนึกพุทโธไว้ ตามคำครู ทรงพุทโธ ผ่านเพลงให้ลองทำดู มีผู้รู้อยู่ตราบใดใจไม่ หลงทาง
เราจะไปหาทำบุญที่นู่นบ้างทำบุญที่นี่บ้าง มันไกลไป ทำบุญที่ตัวของเราที่มันใกล้นิดเดียว เพียงแต่ว่าเรานึกพุทโธคำเดียวเท่านั้น บุญก็เกิดแล้ว พุทโธ พุทโธ พุทโธ
พุทโธพุทโธ นึกลงที่ตรงฐานจิต แม้มากมายความคิด จิตไม่ถลำ พุทโธต่อไป ตั้งใจบริกรรม แล้วถามคำในใจใครคือผู้รู้ ความคิดผิด ไม่ครอบงำจิตต่อไป พุทโธไว้ ตามคำครู ทรงพุทโธ ผ่านเพลงให้ลองทำดู มีผู้รู้อยู่ตราบใดใจไม่ หลงทาง พุทโธพุทโธ นึกลงที่ตรงฐานจิต แม้มากมายความคิด จิตไม่ถลำ พุทโธต่อไป ตั้งใจบริกรรม
มีประโยชน์กับนักเรียนนะคะ
แล้วฐานธรรม
การฝึกสมาธิ จะใช้ได้มาก ให้นักเรียนนำไปปฏิบัติ แล้วโรงเรียนเราก็จะพานักเรียนปฏิบัติเป็นประจำทุกวันค่ะ ก็ขอขอบคุณท่านคณะวิทยากรนะคะ ที่ให้การสนับสนุนในการอบรมในครั้งนี้ค่ะ ขอขอบคุณมากค่ะ
มีผู้รู้อยู่ตราบใดใจไม่หลงทาง